สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นดอกกุหลาบนะคะ ลายเบสิกแบบง่ายกันอีกเช่นเคยนะคะ ใช้ริบบิ้นไม่เยอะนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญที่หลังได้ด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ แบบประหยัดริบบิ้นนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญนะคะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ เราจะใช้เป็นริบบิ้นตาระฆังเบอร์สองนะคะ ตัวนี้หาซื้อได้ทั่วไปตามร้านเครื่องเขียนนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ เราก็จะตัดริบบิ้นมาสี่เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่สามสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เพื่อนๆตัดริบบิ้นมาสี่เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่สามสิบห้าเซนติเมตร จากนั้นตัดปลายแหลมนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้แล้วเราจะพับริบบิ้นนะคะ ลงมาสิบเซนติเมตรค่ะ ตรงนี้ รีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้เลย เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ เราก็จะมาขึ้นฐานกันนะคะ เราจะเอาริบบิ้นด้านที่สั้นไว้ด้านล่าง เอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านบนค่ะ เราจะมาขึ้นฐานสี่นะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองนะคะ นำมาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามนำริบบิ้นมาคล้องเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่นำริบบิ้นนะคะ สอดเข้าไปในห่วงที่หนึ่งตรงนี้ค่ะ แล้วดึงออกมาจับให้ได้ลักษณะนี้แล้วล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สามเข้าไปในห่วงนะคะ ดึงให้กระชับค่ะ พอดึงกระชับนะคะ เพื่อนๆที่ต้องการจะใส่เหรียญเลยก็นำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือจะทำไว้ใส่เหรียญที่หลังก็ได้ค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ พับริบบิ้นเส้นยาวนะคะ ขึ้นมาค่ะ เส้นยาวด้านซ้ายพับลงมานะคะ ริบบิ้นเส้นยาวด้านบนพับลงมาค่ะ เส้นยาวด้านขวามือ สอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ ล็อกริบบิ้นนะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับ รีดมุมตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ ริบบิ้นเนื้อลื่นนะคะ เขาก็จะลื่นออกมานะคะ ขยับนะคะ ตรงนี้ การริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ พอเราได้แบบนี้ให้เพื่อนสอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นทั้งสี่เส้นค่ะ สอดเข้ามาในช่องแบบนี้นะคะ สอดเส้นสั้นทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ทำฐานด้านล่างนะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ ดึงแล้วก็รีดมุมตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้เราจะได้ฐานด้านล่างลักษณะนี้พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมานะคะ แล้วก็จะมาทำกลีบดอกนะคะ ด้านข้างนะคะ ตรงนี้ กลีบดอกด้านข้างตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะทำเส้นด้านบนค่ะ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นนะคะ โค้งให้ได้ลักษณะนี้เลยนะคะ แบบนี้นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะดึงนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ประมาณนี้ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ ดันนะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ จับกดนะคะ แล้วก็ดึงตรงนี้ค่ะ ดึงนะคะ ใช้นิ้วชี้ด้าน ซ้ายมือนะคะ ตรงนี้ดันขึ้นมานะคะ ตรงนี้ค่ะ ให้เขาครอบกับนิ้วโป้งนะคะ ด้านขวามือของเรานะคะ แล้วก็รีดนะคะ ให้ปลายแหลมนะคะ ตรงนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะได้ กลีบโค้งๆลักษณะนี้นะคะ แบบนี้ เส้นต่อไปก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นนะคะ โค้งลงมาลักษณะนี้ สอดตรงนี้ค่ะ ดึงนะคะ แบบนี้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้กดนะคะ แล้วก็ดันขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็ดึงนะคะ ดันขึ้นมานะคะ แบบนี้ เขาก็จะโค้งขึ้นมาลักษณะนี้ค่ะ เพื่อนๆก็รีดตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ ใช้นิ้วโป้งเรากดไว้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เส้นต่อไปเส้นที่สาม พับริบบิ้นเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ สอดตรงนี้ค่ะ ดึงนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้แล้วกดไว้ค่ะ กดไว้แล้วก็ดันนะคะ ดันให้เขาโค้งขึ้นมานะคะ แบบนี้ ให้ให้กลีบเขาโค้งขึ้นมาด้านบนนะคะ แบบนี้ เพื่อนๆดึงตรงนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็รีดตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ เราจะได้กลีบโค้งสวยนะคะ แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สี่นะคะ ตรงนี้ พับริบบิ้นนะคะ แบบนี้ สอดนะคะ ตรงนี้เลย เพื่อนๆก็ดึงนะคะ ประมาณนี้แล้วก็กดลงไปนะคะ แล้วก็ดันขึ้นมานะคะ ดันให้กลีบโค้งขึ้นมา แล้วก็รีดให้เป็นรอยนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะได้กลีบโค้งสวยนะคะ ประมาณนี้เลย แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้เราก็จะมาทำ กลีบด้านในนะคะ หมุนเกสรนะคะ ทำกลีบด้านในกันนะคะ แล้วก็จะจับริบบิ้นขึ้นมาซ้อนกันค่ะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองทับนะคะ แบบนี้ เส้นที่สามทับเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามนะคะ ริบบิ้นซ้อนทับกันลักษณะนี้เลยนะคะ พอเราได้แบบนี้ให้เพื่อนๆนะคะ จับริบบิ้นพับลงมานะคะ มือซ้ายนะคะ ประคองนะคะ แบบนี้พับริบบิ้นลงมานะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆจับให้ถนัดนะคะ ดึงมุมตรงนี้ให้ตึงๆนะคะ นิ้วโป้งกดเกสรตรงนี้เบาๆนะคะ ดึงให้แน่นๆนะคะ เกสรเราจะได้ไม่ไม่เด้งนะคะ แบบนี้หมุนประมาณหนึ่งรอบถึงสองรอบนะคะ หนึ่งรอบครึ่งถึงสองรอบนะคะ ประมาณนี้ให้เพื่อนกดนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ค่อยๆหมุนนะคะ ตรงนี้ ริบบิ้นด้านบนเราก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราจะปล่อยเส้นแรกออกมานะคะ ตรงนี้ก็จับไว้นะคะ ทำเส้นด้านบนตรงนี้ ให้เพื่อนพับริบบิ้นลงมาลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็สอดตรงนี้เลยนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ถ้าริบบิ้นนะคะ สอดยากเพื่อนๆใช้แหนบช่วยดันได้นะคะ เส้นที่สองก็ปล่อยออกมานะคะ จับเส้นที่ยังไม่ทำไว้นะคะ แบบนี้ ทำเส้นที่สองค่ะ พับ ริบบิ้นลงมาค่ะ แล้วก็สอดตรงนี้ เส้นต่อไปเส้นที่สามนะคะ ปล่อยริบบิ้นออกมานะคะ พับนะคะ สอด เส้นที่สี่นะคะ ปล่อยริบบิ้นออกมาค่ะ พับนะคะ สอด บางทีริบบิ้นเขาอาจจะชนกับมุมด้านล่างนะคะ เพื่อนๆก็ใช้แหนบช่วยนะคะ ตรงนี้ค่ะ จากนั้นเพื่อนๆก็จัดกลีบเขาให้เท่าๆกันค่ะ ดูกลีบให้เท่ากันเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราจะได้ประมาณนี้เลยนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านมานะคะ สอดเก็บริบบิ้นเส้นยาวด้านซ้ายมือนะคะ ทั้งสี่เส้นค่ะ แบบนี้นะคะ สอดทั้งสี่เส้นเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ตัดริบบิ้นเส้นที่เราสอดเมื่อกี้ออกนะคะ เราจะเหลือริบบิ้นไว้สี่เส้นนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่จะทำไว้ใส่เหรียญที่หลังนะคะ เราจะเหลือริบบิ้นไว้ลักษณะนี้เลยนะคะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะนำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้นะคะ วางเหรียญลงไปนะคะ แบบนี้ แล้วสานลายขัดค่ะ เพื่อนๆจะติดกาวสองหน้าแบบบางก่อนก็ได้ หรือจะไม่ติดก็ได้นะคะ ขั้นตอนนี้สำหรับเพื่อนๆที่จะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังนะคะ แล้วก็สานลายขัดนะคะ สอดริบบิ้นนะคะ ดึงให้กระชับค่ะ จับลักษณะนี้นะคะ จับตรงเกสรไว้นะคะ กลีบเราจะได้ไม่ยับนะคะ แล้วก็จะใช้เทปใสนะคะ ติดด้านล่างนะคะ ติดการริบบิ้นเลื่อนหลุดแล้วก็ไม่ให้เหรียญเราหลุดนะคะ เราจะติด เทปใส่ไว้ลักษณะนี้ค่ะ ขั้นตอนนี้สำหรับเพื่อนๆที่จะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังค่ะ ส่วนริบบิ้นที่เหลือเพื่อนๆก็ตัดตกแต่งตามชอบได้เลยนะคะ แบบง่ายๆสวยๆนะคะ สามารถทำไว้ใส่เหรียญทีหลังได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ